เอาเลยครับ
ถือว่าไม่ใช่มิติใหม่นะครับเพราะว่าหลายๆสนามหญ้าเทียมนะครับก็มีกันแล้ว
คู่ชิงชนะเลิศครับ การแข่งขัน บิ๊กโอบุฟเฟ่ครับครั้งที่
นะครับ VR แบบนี้นะครับ
1 ครับ เสียงแห้ง ยันใส่เงินมาคุมบอ กองก็ซูมไปที่ ผู้เชิญถ้วยรางวัลและลูกฟุตบอลครับ
ด้านของกำไรทองมาเสื้อสีดำส่วนกระสิครับรับหน้าที่
แชมป์รับ 30,000 ครับรองแชมป์รับ 20,000 ครับห่างกัน
ในสนามครับ
20,000 บาทครับ
เป็นการตีแบบนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศที่สนามกำทองนะครับฟุตบอล7 คน
ผู้สินก็เช็คความพร้อมสัญญาณมาครับเอาเลยครับ ยิงจังหวะนี้ครับโอ้โห
ยิงลูกนี้ รับไม่ได้ครับเอาละครับพักซ้ายก่อนครับปฏิเสธการได้ประตูเข้ามาแล้วลูกนี้จะพลิกได้หรือเปล่าครับแม่ยังหาเหลี่ยม
ไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับโอ้ยเหงื่อตกเลยครับ เอาเลยครับกำไรทองจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินมองว่าฟาวล์ครับ
ฟาวแน่นอนครับแม่โอ้โห
กดไลค์กดแชร์กันได้ครับเพจ KDC Production KDC Sport ครับยิงจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห
ยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห
เอาละครับ
ยัดเข้าไปที่
กำไรทองครับนำไปก่อนครับในนาทีที่ 2ครับดูภาพช้าอีกครั้งครับโอ้
เสา สองนะครับโอ้โห
ใส่ก้อยเห็นครับ
ต้องชมนะครับจังหวะนี้เอาละครับเล่นกันใหม่
บอลมาที่พิงเพ่ยครับพิงเพ่ยยิงจังหวะนี้
ลูกนี้เอาเข้ามาเลย้
โอ บอลสายครับแต่ผู้รักษาประตูยังปัดได้
ยังตรงมือผู้เล่นของทางด้านกำไรทองครับสกัดลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
แล้วบอลไปฉลับของ
ดึงหลอกได้ดีครับตักเข้ามาข้างใน
ดึงออกหนึ่งครับ แต่ว่ายังเป็นติดของพิงเพ่ยครับ
แต่ข้ามฝั่งมาไม่ถึง เดินสัก
โอ้โหลูกนี้ครับ
เดินสักโดนลูกนี้หันหลังครับเอาเร็วครับแล้วลูกนี้ยิงโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้
เต็มข้อเลยครับแล้วเล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ 2-0 ครับโอ้โห ไปเมอครับ
แม่พลาดครับลูกนี้โอ้โห
ผู้เล่นของพิงเพ่ยแฟชั่นไปโมครับโอ้โห
ทางด้านของ พิงเพยไม่บังบอลนะครับโอ้โหปล่อยให้เล่นเร็วแล้วยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ 2-2
เนี่ยครับ เล่นเร็วมาลูกนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ2โอ้
ไม่ได้ ให้มาลูกนี้สวยครับ
มาที่หมายเลข 80 ยิงลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูครับติดมือหนึบเลยครับ
เข่าซ้ายยิงลูกนี้ติดมือเลย
โอ้ยบอลไปตกใส่ส้นเท้าครับ
ทางด้านของภาษาครับดอกแอบให้มาพี่วิทยายิงแล้วโอ้โหเซฟไม่ได้ครับ
ยิงลูกนี้ติดแซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โห โอ้ผู้รักษาประตูจังหวะนี้สุดยอดครับ
ผู้สินขอเบรกเกมครับ เบรกเกมครับตรงแล้วก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมครับ
เจ้าโบ๊ทครับไม่ก้าวเล่าครับเจ้าโบ๊ทครับไม่ก้าวดาวครับยิงมาลูกนี้
ยิงแล้วลูกนี้ไม่ ตรงกรอบครับข้ามคานไปครับยังเป็นลูก corner ครับ
ยังสกัดไว้ได้ครับทางด้านของกำไรทอง
แล้วลูกนี้เข้าขวายิง
โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ ผู้รักษาประตูต้องบินเช็คเลยครับจังหวะนี้ โอ้ลูกนี้ครับใส่ก้อยเห็นเห็นครับ เจ้าเบนครับปาเลยครับ
ตาม กันใหม่ครับกำไรทองกำไรทองแตกมาเข้าขวาแล้วลูกนี้
กำไรทอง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 ลูกนี้
ข้ามมาได้
ยิง
เปิดมายิงเอาโอ้
เรียบร้อยครับโอ้โห
เข้าประตูเลยครับ โอ
บอลไปฉลับผู้เล่นของผิงเพ่ยแฟชั่นครับ
้ ขึ้นมาเป็น
3-0 เลยครับ
3-0ครับโอ้สกัดไปโดนทางด้านของผู้ ศักดิ์นะครับแล้ว
โอ้โห
ทางด้านของวีรศักดิ์ในพุ่งดักแล้วนะครับแต่ว่าผิดเหลี่ยมนะครับไปโดนขาแล้ว
วุฒิศักดิ์มูลมานีครับไปฉลับครับ 3 กำไหลทองยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวครับ
ให้มาตรงกลาง เข้าขวาแต่ลูกนี้ยิงลูกนี้โอ้โหเอาครับมาแล้วครับ
โอ้โหพูดปุ๊บโดนเลยครับ
ดูที่ต่อสามครับทางด้านของเธอ
1-3 ครับเอาเลยครับ
โอ้ต้องชมว่าจังหวะนี้จ่ายบอลแล้วพลิกครับ
พิงเป้ยแฟชั่นครับ ดูครับลูกนี้เจ้าเบนครับ ดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมภูผาราชินีเวชครับโอ้โห
พลิกด้วยเท้าขวาครับแม่เสียบเสา
แค่สนามเดียวครับก็ใช้การแข่งสนามเดียวต้องเข้าใจสนามด้วยครับ
เข้าขวาแล้วลูกนี้ยิงเข้าไปแม่เซฟไปได้ครับโอ้โห
ยิงลูกนี้ ผู้รักษาประตูยังปัดออกไปได้ครับ
ผู้สาประตูต้องโวยเลยครับแม่จังหวะนี้ไม่ยอมให้เพื่อนครับถือไปเล่นเองครับแต่โดนตัดได้นะครับแล้วเป็นทางด้านของพียิงลูกนี้ก็ยัง
กอบบ้านไผ่
เปิดครับได้เอาครับได้เหลี่ยมแล้วยิงโอ้โห
โล่งๆไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเจ้าแจ่มครับ
ตัดมาใหม่
ยัดมาลูกนี้อาครับโล่งๆแล้ว
กลับขึ้นไปทางด้านซ้ายแล้วยิงลูกนี้มีเซฟวีรศักดิ์ครับแม่ตรงตัว
ยิง เข้ามืออาจารย์อ่องครับโอ้ ออกไปที่โอ้ลูกนี้พลิกได้สวยครับเจ้าแจ่มครับ
อย่างไรต่อครับผู้สินปล่อยให้เล่นแล้วเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห
ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับโอ้เจ้าแจ่มครับกดยังไม่ครับไม่ได้ครับ
เอาละครับแม่ทางด้านแทงเข้าไปข้างในครับกลับมาได้แล้วมีเซฟยิงลูกนี้แม่บอลกระชอกครับจังหวะที่สองทำตามไม่ยกหนีมาก่อน
ไปแล้วครับเจ้าเบนเจ้าเบนยิง แม่บอลกระชอกครับแล้วต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ
เอาบอลลงได้ จากด้านของ
ไปแล้วครับ
เลยครับเอาแล้วแม่เสียเดี่ยวไปเอง 2ต่อ 2 2ต่อ2 ลูกนี้ว่าไง
อ้าวไปเสียบอลกลางทางครับ ลูกนี้ ไม่ได้ครับช้าไปอีกครับ
จับแหวกไปเอง เอา
ฟาวครับ
ครับแม่
ผู้ตัดสินมองว่า
มีครับต่อหน้าต่อตาครับ จังหวะนี้ซ้ายครับ
ไม่ตรงกรอบครับ
บอลมาอยู่นี้ออกหรือเปล่าครับ
ก็สีให้กำลังใจทีมงานไลฟ์สดครับ
เอาไม่ออกครับแม่
แล้วยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โห
เข้าเลยครับโอ้โห
ผู้ตัดสินบอกว่าบอลยังไม่ออกครับเอาแล้วครับผิงเพ่ยครับ
บอลมันออกไม่หมดนะครับมันไม่ข้ามเส้นนะครับ
ได้ประตูไล่มาเป็น 2 ประตูต่อ3 ครับเอาเลยครับ
จังหวะนี้ผู้ตัดสินก็ดูนี่ก็ยังเห็นอยู่ครับต่อหน้าต่อตาก็ปล่อยให้เล่นนะครับว่าไม่ชนะได้นะครับรับไปอีก 5,000 บาทนะครับ
ลูกนี้อ้าวโอ้โหโยนมาแม่นด้วยครับไหลกลับมาลูกนี้
ทีหลังมาลูกนี้ยิงโอ้
เรียบร้อยเลยครับ 4-2 ครับโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ เข้าตามสูตรเลยครับ
ดูครับ
หักปากแล้วคืนนะครับ
หยอดมาแล้ว
แล้วเข้าทำครับ โอ้เข้าสูตรครับลูกนี้
คืนกลับมาใส่เต็มข้อครับวีรศักดิ์หมดสิทธิ์เลยครับช็อตนี้เอาเลยครับตัดได้ครับมาที่เจ้าเบนเจ้าเบนเจ้าเบนยิง
ลงมาเป็นสี่เอาละครับ ตัดหน้าไปออกมาทางด้านขวาไปใจยิงลูกนี้ตรงตัว
ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ อย่าลืมครับว่าเหลือการแข่งขันอีก10 นาทีสุดท้ายเท่านั้นครับ ยิงลูกนี้ครับไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับโอ้โหบอลเบาครับ รักษาประตูก็รับหนึบเลยครับจังหวะนี้
เอาไปแล้วเลยครับ
พิงเพ่ยก็
บอลวนมาแต่เล่นหน้ากำไรทองแล้วตัดเข้ามาแล้วใส่ยิงตรงตัว
ตรงไปตั้งรับครับกำไรทองลูกนี้โล่งๆแล้วไปติดเซฟ3 ลูกนี้ไม่ได้แล้วโอ้โห
วีรศักดิ์ไปไงครับ จังหวะนี้เดียวลูกมาเสือได้
บอลยังไม่ออกครับ
ยกข้ามมาเสาสองไม่มีใครครับแม่
ยกมาจังหวะนี้ไม่มีใครครับโอ้โห
ไปไกล
ยิงลูกโอ้ไม่ส่งครับ
เปิดลูกนี้ออกมาทางด้านขวาครับสมัยตัดเข้ามาซ้ายยิงเรียบร้อยเลยครับโอ
ส่งจังหวะนี้ ยิง เรียบร้อยครับ
้
5-2 เลยครับโอ้โห เล่นลูกสูตรอีกแล้วครับกำไรทอง
ใช้นี้ดูแบบนี้ก็เสร็จทางด้านกำไรทองเลยครับไม่เดินเข้าเลยครับทางด้านของ
โอ้ดูครับ
พีเคครับโอ้โห
จ่ายมาโล่งเลยครับแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้แสกหน้าวีรศักดิ์เข้าไปเลยครับ โอ้โห
กำไรทองอยู่ตีเส้นฝั่งขวาอยู่กระชากเองครับแม่มีสติผมได้ไปยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ไปแล้วครับกำไรทองลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหปิดกล่องเลยหรือเปล่าครับแบบนี้
ปล่อยเข้าแบบนี้แล้วมีเหลี่ยมจังหวะพักเท้าขวาครับ
6-2 เลยครับ
โอ้วีรศักดิ์พยายามพยุงเสาแรกแล้วนะครับแต่ยิงดีครับ
หนีห่างเป็น 4 สกอร์ครับแบบนี้ก็ ฟ้าไม่ถล่มแผ่นดินไม่ทลายครับ
6-2ครับมาแล้วครับผู้กองตูนครับโอ้โหขวัญใจไม่ยก
ไม่น่ามีอะไรพลาดครับ กำลังใจก็ยังดีครับ
เล่นไปแดงของเองนะกำไรทองแล้วมองของยิงไหลขึ้นเอ้า
ยิงลูกนี้ครับอ้าวแล้ว
มาสลับมาใหม่โอ้โหลูกนี้
บ๊อบบี้
ผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับแล้วว่ายังไงครับแม่ต้องเบรกเกมครับทางด้านของสัจจา
ลูกนี้ก็มีอาการบาดเจ็บครับ ต่างคนต่างปะทะกันแหละครับลูกนี้
เอาครับเรามาร์คเวลาให้นะครับ
ดูครับยิงมาแล้วพยายามจะกระโดดยิงครับแล้วก็นี่ครับ ต่างคนต่างเล่นที่บอลเลยครับไม่มีใครเจตนาทำฟาวล์ครับ
ให้มาชุนากรครับตอนนี้แตะเดี๋ยวได้สวยแล้วจังหวะนี้
เจ้าเอิร์ธไปลูกนี้ครับ overlap ไปครับ
ดึ งมาที่ชุนากรยิงลูกนี้โอ
เรียบร้อยครับโอ้โห
้
ชุนากรครับลงมายิงปิดเกมครับ
แม่ ขยับมาเป็น 7-2ครับเจ้าเอิร์ธครับชุนากรครับกัปตันทีมจากมอดินแดง
ซ่อนปีกบินครับ 7-2 ครับโอ้โห มาแล้วครับชุนากรครับยิงเพื่อปิดเกมครับ กับ KK Built In ครับออกแบบ
แล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาหลังครับผลการแข่งขันปรากฏว่าทางด้านของทีมกำไรทองเอาชนะไปด้วยสกอร์
ตกแต่งภายในครับ นักบอลปอนๆครับจากการแข่งขัน ฟุตบอลครบวงจรครับไม่ว่าบอลเดินสายนี่ครับเต็มรูปแบบครับทั้งรูปแบบลีกและทัวร์นาเมนต์ครับ
7-2 นะครับ คว้าแชมป์พื้นที่ไปครองสำหรับบิ๊ก นะครับ ไปนะครับ มาด้วยกันหมดเลยครับทีมงานผู้ติดตามนะครับได้ครับถ่ายรูปร่วมกัน บาทครับสำหรับรางวัลที่1นะครับเป็นรางวัล 50,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้ฝ่ายการแข่งขันพร้อมทีมงานนะครับของบิ๊กโอบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับแล้วก็รวมของ KDC Solution ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ